ปัญหาคราบน้ำมันและสิ่งสกปรก เป็นวิกฤตการณ์ด้านสิ่งแวดล้อม ที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ผู้ประกอบธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี กลุ่มอุตสาหกรรมทางทะเล รวมทั้งโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ จึงควรหาทางรับมือกับปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง และเร่งด่วน ขอแนะนำให้รู้จักกับ KEEN มหัศจรรย์แห่งการขจัดคราบน้ำมันและสิ่งสกปรก ที่ปกป้องดูแลและเป็นมิตรต่อธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และตัวคุณ KEEN ทำความสะอาดและย่อยสลายคราบน้ำมัน ด้วยวิธีทางชีวภาพ โดยมีคุณสมบัติเป็นสารชีวบำบัดภัณฑ์ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มจุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษ สารย่อยสลายทางชีวภาพ และเอนไซม์ชนิดต่างๆ สารชีวบำบัดภัณฑ์ของ KEEN สามารถย่อยสลายสารไฮโดรคาร์บอนในคราบน้ำมันทำให้น้ำมันที่ปกคลุมผิวน้ำแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆ หลังจากนั้น โมเลกุลเล็กๆ ของไฮโดรคาร์บอนก็จะถูกย่อยสลายโดยเอนไซม์ชนิดต่างๆ ซึ่งผลของการย่อยสลายนี้ก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใด ขณะเดียวกัน KEEN ยังสามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกที่เกิดจากการผลิตสินค้าในภาคอุตสาหกรรม อาทิ น้ำเสีย ของเสีย ไขมัน และกลิ่น โดย KEEN เป็นชีวบำบัดภัณฑ์ที่สามารถทำความสะอาดและย่อยสลายคราบน้ำมันและสิ่งสกปรกได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เหนือกว่าผงซักฟอกหรือน้ำยาทำความสะอาดทั่วไป เพราะผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไม่สามารถย่อยสลายคราบน้ำมันที่ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งสกปรกได้ ส่งผลให้ผู้ประกอบการประหยัดงบประมาณในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และนี่คือ KEEN นวัตกรรมใหม่แห่งการขจัดคราบน้ำมันและสิ่งสกปรก ซึ่งคิดค้น วิจัยและพัฒนาโดยไฮกริม ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือไบโอเทค